หลวงพ่อวิชิต ปริมุตโต
ค่ะ
อายุ70 ปี มันตึง บ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ ศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ ค่ะ
ทรมานมาก
อ
โอ้ทืรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากว่ามัน เบาลงเบาลง
อ๋อ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ 40 ปีค่ะ อยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
40ปี ค่ะ อา อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะ
ค่ะ อือฮึ
มีอาการวูบด้วยค่ะ จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังค่ะ
แต่ว่ามีรู้สึกว่ามันจะวูบ
มันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยนั่งหายใจลึกๆเราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ค่ะ อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าเราสุขภาพดีค่ะ เราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
คุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ53 ปีจ้ะ
53 ปี ก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะ คุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัวหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หายบางทีพอถึงเห็นตัวนี้แหละผมมากินมาทานแล้วก็
อืม
เข้าแผงที่สองมันดีจ้ะแผงสอง
ค่ะ อืม
มันก็หายเลยมันก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะ แล้วก็ยังไงล่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาประมาณ6 เดือนจ้ะ
6 เดือนเดี๋ยวเล่าตอนช่วงที่มันเป็นค่ะมันมีความทรมานยังไงบ้างคะ
6 เดือน มัน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายไอ้ลอตเตอรี่น่ะไปแป๊บเดียวแดดมันร้อนก็ปวดหัวตาลายน่ะไปไม่ได้ล่ะต้องกลับมานอนน่ะ
อืมมีอาการเวียนหัวตาลาย
เวียนหัวตาลาย
อืมต้องบอกว่าคุณพี่นะคะเขามีอาชีพเป็นขายลอตเตอรี่นะคะตอนนี้เราก็เนี่ยเป็นแผงของคุณพี่เลยนะคะขายมากี่ปีแล้วคะ
มึน หลายลอตเตอรี่จ้ะ จ้า ขายมาจะเข้า2 ปีเลยจ้ะ
ขายจะเข้า2 ปีนะคะแต่ว่าช่วงที่เป็นเนี่ยไม่สามารถไปขายลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไปไปแป๊บเดียวมันก็กลับ
อืม
เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้
อือฮึ
มันปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัวแล้วมึน ต้องกลับมาที่บ้านมานอนอ่ะนอนพักอ่ะ
อืมก็คือใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ไหมไม่สามารถขับรถได้เพราะว่ามึนหัวเวียนหัวต้องกลับมานอน
ครับใช่ จ้า ครับผมวูบลงไปเลยเด็กเข้าห้องน้ำวูบไปไม่รู้ตัวเลย
อืม
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผม
ค่ะ
ไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน KO เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
KO เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจ100%ครับ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยไม่หัวฟาดพื้นไหม
<laughs> วูบครับ ฟาดที่ครับ
โอ้ เห็นไหมคะว่า
เป็นครั้งหนึ่งครับ
มันอันตรายมากๆเลยเนาะอาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่อยู่ๆก็คือมันไปเลย
ครับ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยากิน
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ KO เนาะ
KO ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ
นี่ก็เป็นนะคะการการันตีผลลัพธ์จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่นะคะยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว KO ช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้นะคะตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกล้ายืนยัน
ครับ ครับผม 100% ครับ
100% นะคะ <laughs> โอเคค่ะ
ครับผม
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีอาการดังกล่าวนะคะนี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันจริงๆเรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะหากใครที่ชมอยู่นะคะก็ตัดสินใจได้เลยลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังนะคะแล้วนะคะ KO ดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ผมว่าดี
ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็ไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่าไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่า สาเหตุคือ 1 ดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกาย ไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ KO นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
หลวงพ่อวิชิต ปริมุตโต
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุ70 ปีกับเดือนกว่า
70 ปี อ๋อค่ะหลวงพ่อก็อายุ70ปีแล้วนะ
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ ศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ม อ๋อ ค่ะทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้น ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่า
ค่ะ
ลอง เห็นว่ามันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลย
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อ หมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง
โอ้
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลายๆเสียงนะคะ หลายๆบางคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่หลายๆคนก็จะมองว่า เอ๊ะปุ๊กอะเอาไปจ้างหลวงพ่อมาเท่าไหร่ หลวงพ่อได้ค่าจ้างเท่าไหร่ เดี๋ยวหลวงพ่อช่วยยืนยันนิดนึงนะคะว่าเราไม่มีการว่าจ้างใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายมิจะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็น พระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อื ม ค่ะ
จะมาจ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้ จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆ
อืม
ปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกิน10เลย
โอ้โห สุดยอดมากเลยเนี่ย
ค่ะชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ63แล้วค่ะกาญจนบุรี
6ค่ะ
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลย
ค่ะ
แล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะว่าดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
คราวนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลย
อืม
บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน
อืม
ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
แผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว KO ได้ยังไงคะ
ค้น ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะใน Google
อื มค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ27
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
KO เนี่ยมีครบเลย
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
KO เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอืงเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อ ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อ่าค่ะ
KO เนี่ยเออ
ตัดสินใจเลือก KO มาทาน
ใช่ ตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาทาน KO เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้วแต่ว่ามัน
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์ดีขึ้น
ไม่ ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไรลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
โอ โอ้
ปวดหัว
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกตีแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วนะคะคือดีขึ้นมากแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราดีขึ้นมากเราก็หยุดทาน
หยุด
หลังจากที่หยุดทานประมาณกี่เดือนคะ
หลายเดือนอยู่เหมือนกัน
หลายเดือนนะคะ
ก็มาเป็นอีกเป็นอีกก็สั่งอีก
อืม ค่ะ
พอสั่งอีกกินสัก3-4 เม็ดก็ดี
เพียงแค่
ก่อนนอน
วันละ1เม็ด 3-4 วันเนี่ยก็ดีขึ้นแล้ว
ก็ดีขึ้นก็กินเรื่อยๆ
อื มค่ะ
กิน
มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามันมั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ ค่ะแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อื
ปกติ
ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ถามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ KO คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานนั่งซ่านไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
อ่า ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะ
ใช่ อืม ใช่ไม่อยากเป็นใช่
KO ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อื ม อ่าเรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อาค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โฮนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮนี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสำหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือก KO เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืมอย่างคุณป้าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ตอน ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อืม
เงินพันกว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
KO ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงินเพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกับมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อื
แล้วเราไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจ
ค่ะ ใช่
กายสบายใจก็สบาย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณเปลยค่ะ อายุ 66 ปี เป็นคนจังหวัดสุรินทร์อำเภอสังขะค่ะ
เป็น
อ๋อค่ะก็ก่อนที่จะทานฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมา5 ปีแล้ว
เป็นมา5ปีนะคะแล้วช่วงที่เป็นเนี่ยมีความทรมานยังไงคะ
มีความทรมานไขมันมันเยอะ หมอบอกว่าป้าไขมันเยอะแล้ว
ค่ะ
ให้ควบคุมไขมันให้ได้นะ
ค่ะ แล้วช่วงที่ไขมันมันขึ้นหรือว่ามีอาการเนี่ยค่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันทรมานยังไงมันมีอาการยังไงอะค่ะ
เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
แล้วชาตาม นิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ มีอาการมึนหัวมีอาการชา
ก็ สังเกตดูในตัวเองเป็นว่า หมอบอกว่า ไขมันขึ้นสูง ก็คงคิดว่า มันคงเป็นกับระบบไขมันสูงและเบาหวานขึ้นสูง น้ำตาลสูงมาก 195 มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่
ตั้งแต่กินได้1แผง
ประมาณกี่เม็ดคะ ทานยังไงอยู่คะ
ทานหลังอาหาร1เม็ดตอนเช้าแล้วตอนเย็น1เม็ด
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะทานเช้า1เย็น1หลังอาหารดีขึ้นนะคะเพียงแค่10เม็ด1แผงก็คือประมาณ5วันเท่านั้นเองนะคะ 5 วัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะเป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย
อืมค่ะสุดยอดเลยนะคะ
ก็คือกินควบกับยาหมอนะคะ3โรคมาพร้อมกัน
ค่ะ
อาการมันก็หนักเนาะ
ค่ะ
รู้สึกประทับใจกับ KO มากก็
ค่ะ
แนะนำเขา
ค่ะแล้วเขาได้ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
หมอบอกเขาว่าเป็นก้อนไขมันก็เลยแนะนำให้เพื่อนบ้านกิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาผ่าตัดมันไม่บวมไม่อะไรไม่อักเสบ
ค่ะ
สุดยอดมาก
อืมค่ะเรียกได้ว่าเราทานเองกินดีแล้วก็บอกต่อเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านนะคะก็ยังทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนโดยการที่อาการที่เขาดีขึ้นยังไงคะ
บอกต่อ
เขาได้เล่าให้ฟังไหม
เขาว่าเขาสบายตัวขึ้นเขาไม่อึดอัด
อืม ค่ะ
เขารู้สึกเขาโล่งในตัวเขา
อืมหลังจากการผ่าตัดมาโอ้เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เขาประทับใจตัวนี้
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ 78 ปีครับ จังหวัดสุรินทร์ครับก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดไปหาหมอมาสามคืน หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ3 วันก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม ก็ให้กินเคโอนะครับ รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ 78 ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก 10 คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็ม100นะครับ
โอ้โหมี10ให้100นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ ตั้งแต่10 เม็ด
ใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืมค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะ
ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
อืมค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับ 100% ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ KO นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
พี่ชื่อพี่แสงเพ็ญศรีสุขนะคะ
ค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืม
เพราะว่าเราต้องระวังทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้
อะฮะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่ อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินพวกนี้เราต้อง
อืมค่ะ
search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6
อืม
เดือนกว่าค่ะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะเออดีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืมแล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
หนึ่งปีกว่าค่ะ
แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะในผลิตภัณฑ์ KO อะค่ะพี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม10นะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
KO เท่าไรดีคะ
ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ
ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้
ชื่อแนทค่ะ ตอนนี้อายุ 40 ปีค่ะ อยู่จังหวัดพะเยาค่ะอำเภอดอกคำใต้ค่ะเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
40ปี ค่ะ อา อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะ มันจะปวดแบบรำคาญนะคะ
อือฮึ
มีอาการวูบด้วยค่ะ จะวูบ
วูบเคยวูบแล้ว
ยังค่ะ
แต่ว่ามีรู้สึกว่ามันจะวูบ
มันจะวูบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ประคองสติได้
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยนั่งหายใจลึกๆค่ะ
อืมแล้วอาการแบบเนี้ยค่ะอาทิตย์หนึ่งเป็นสักกี่ครั้งคะ
ประมาณสองสามครั้งอะค่ะ
2-3ครั้งนี่เรียกว่าบ่อยมากๆเลย
อา ค่ะแต่มันทรมานเนาะ
อืม ค่ะใช่
ค่ะเป็นไม่มากแต่มันทรมานแล้วก็น่ารำคาญน่ะค่ะ
อืมมันสร้างความรำคาญให้เรา
อาใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอดีมีเพื่อนเขาขายอยู่อะค่ะเขาก็เลยแนะนำว่าลองทานตัวนี้ดูมันเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดเราลองไปทานดูนะ
อืม ค่ะ อืมอืม
เขาก็เลยตัดสินใจซื้อมาประมาณ2กล่องทานเช้า1เย็น1อะค่ะ
อ๋อทานอยู่ อืมทานวันละ2เม็ดนะคะเช้า1เย็น 1แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนประมาณกี่เม็ดคะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณผ่านไปประมาณ15วัน
15วันนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอาการที่เราเป็นอยู่อาการที่เราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมผัสผลลัพธ์ได้
สัมผัสผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้เลยใช่ไหมคะ
อา ถ้าเราสุขภาพดีอะค่ะเราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีกถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึค่ะ อือฮึ อ๋อ
นะคะอันตรายมาก
ถ้ามีคะแนนน่ะค่ะให้ KO สัก10คะแนนคุณให้เท่าไรดีคะ
ๆเต็ม10เลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็ประทับใจ
ค่ะ จ้ะ ประทับใจมาก
มากๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ